สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งหมดถวายความเคารพ ทั้งหมด ถวายความเคารพ
พุทธังสรณังคัจฉามินังคัจฉามิ มิ ทุติติสังฆังสรณังสรณังคัจฉามิ ระมณี สิกขา ระมณี สิกขาป
เตนะสมุทเวทติอิทังอิทังเมรัตนัง
สาวาทา สุราเม รยะมัชฌะปะทังสมาธิยามิ
ต่างมีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ขอพระราชทาน พระราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
อันโต โห ติ ย วิชโย
มังคลัง วิปติ คือทุกสิ่ง คือความรัก ความห่วงใยอันแท้จริง พระคุณ
ปฏิตังตุมัง
ระดับมันยังไม่ได้ต้องเติมน้ำ